หุบปากแล้วชีวิตจะเปลี่ยน ไม่ได้แปลว่าให้รูดซิปปากไม่ต้องพูด แต่หมายถึงการหายใจโดยที่เราหุบปากขณะหายใจ การหายใจนั้นใช้จมูกอย่างเดียว ใครๆก็รู้ว่าการหายใจเป็นชิวิตเลย ถ้าไม่หายใจก็คือตาย แต่น้อยคนนักที่จะให้ความสนใจการหายใจ เราอาจจะทำกิจวัตรประจำวันไปวันๆหนึ่งเราขับรถเราฟังเพลงเราดูทีวี แต่เราไม่ได้ดูเลยว่าเราหายใจยังไง เราหายใจเป็นแบบอัตโนมัติ เคยได้ยินคำนี้จากพระคัมภีร์ไบเบิลไหมคะ ที่ว่าลมหายใจคือชิวิต หรือพูดอีกแง่หนึ่งคือว่าถ้าเราหายใจได้ถูกต้องเนี่ย ชิวิตเราจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นมากเลยค่ะ คนที่เคยมีอาการหอบ หืด แพนิค นอนกรน หยุดหายใจขณะนอน หรือเป็นโรคแบบใจสั่น ความดันโลหิตสูง จะมีอาการดีขึ้นมาก ถ้าคุณหายใจได้อย่างถูกต้อง หรือคนที่มีอาการไม่สบายตัวต่างๆ เช่น มักจะตื่นมาตอนดึกๆแล้วรู้สึกปากแห้ง คอแห้ง ก็คือตื่นมาเพราะว่าหิวน้ำจัดนั่นเอง ต้องมีน้ำวางไว้ข้างๆเตียง ดึกๆต้องตื่นมาดื่มน้ำ พอดื่มน้ำนอนไปสักพักก็ต้องตื่นขึ้นมาฉี่อีก ลุกๆนั่งๆอย่างเงี้ยตลอดคืนรู้สึก นอนไม่สบายเลย อาการเหล่านี้จะดีขึ้นมากถ้าคุณหายใจได้ถูกต้องค่ะ เพื่อจะเช็คว่าเรามีการหายใจที่ถูกต้องหรือเปล่า ให้ถามตัวเองด้วยคำถามนี้ค่ะ ข้อ 1 คุณหายใจทางปากหรือเปล่า ข้อ 2 คุณหายใจแบบสั้นๆหรือเปล่า คำว่าสั้นๆนี่หมายถึงคุณหายใจเกิน 12 ครั้งต่อนาที ข้อ 3 คุณหายใจแบบตื้นๆหรือเปล่า ก็คือหายใจแบบเหมือนกับลมเข้าไปที่คอ แล้วก็เข้าไปที่อกช่วงบนๆเท่านั้น ถ้าคุณตอบ yes ในข้อใดข้อหนึ่ง ก็ควรได้รับการแก้ไขค่ะ ถ้าคุณหายใจทางปาก เราต้องทำการแก้ไข ปากไม่ใช่อวัยวะที่ใช้ในการหายใจ ปากไม่มีซอก ไม่มีหลืบ ไม่มีโพรงในการปรับอากาศที่เข้าไปจากข้างนอก ให้อากาศอุณหภูมิเท่ากับร่างกายเรา จะมีการแลกเปลี่ยนอากาศกับถุงลมในปอดได้อย่างดี อันที่2 ปากไม่มีเยื่อเมือกที่ใช้ในการกรองฝุ่นหรือกรองเชื้อโรค บางคนเริ่มเถียงแล้วแบบ อ้าว ก็ปากมีน้ำลายไง น้ำลายก็เมือกเหมือนกัน ถูกต้อง แต่ในจมูกเมื่อจับฝุ่นได้แล้ว ร่างกายจะมีกลไกในการขับเมือกนี้ออกมาเป็นน้ำมูก ขี้มูก แต่ปากล่ะ เราก็กลืนลงไปเท่านั้นเอง การหายใจทางปากมีผลต่อโครงสร้างของใบหน้าด้วย หมอฟันรู้ดีโดยเฉพาะหมอจัดฟัน เด็กที่หายใจทางปากเนี่ย คุณพ่อคุณแม่กังวลใจ พาไปหาหมอ โรคภูมิแพ้ พาไปแก้ไขต่างๆ นานากินยาตลอดเวลา แต่ไม่มีเด็กคนไหนที่ได้รับคำแนะนำเลยว่า ให้หายใจทางจมูกอย่างเดียวนะ ทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราหายใจทางปากหรือเปล่านะ ให้ทดสอบแบบนี้ค่ะ คือให้คุณหายใจเข้า ถ้าคุณหายใจเข้าแล้ว ท้องป่อง แสดงว่าคุณหายใจทางจมูก ถ้าคุณหายใจเข้าแล้ว อกยกไหล่ยก แสดงว่าหายใจทางปาก ถ้าใครที่เคยเรียนพิลาทิสหรือเคยเรียนโยคะมา ก็จะรู้ว่าครูฝึกจะชอบบอกว่าให้คุณหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ แล้วเราก็พยายามจะทำตาม เราจะรู้สึกว่า มันต้องควบคุมอวัยวะแบบหลายอย่างมากเลยกว่าเราจะหายใจเข้าท้องป่องได้ แต่ถ้าคุณลองอย่างนี้ หายใจเข้าทางจมูกปิดปากเลยนะ ดูซิว่าท้องป่องหรือเปล่า ป่องป่องง่ายๆเลยแสดงว่ามันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายเรา ที่ถูกสร้างมาแต่แรกว่าให้หายใจแบบนี้ ให้เรามาลองสังเกตการหายใจของเด็กทารกสิคะ ที่เขายังไม่แปดเปื้อนด้วยคำสอนผิดๆของโลกนี้ เวลาหายใจเด็กทารกหายใจยังไงตอนที่เขานอนหลับ เขาจะปิดปากแล้วเขาจะหายใจเบาๆ สบายๆ ท้องป่องค่ะ ไปดูท้องเด็กทารกทุกคน หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องยุบ มันสบายมากเลย ให้เรามาเลียนแบบเด็กทารกกันนะคะ ถ้าคุณหายใจตื้นๆ แน่ละคนที่หายใจทางปาก อกป่องไหลยกเนี่ยจะหายใจได้ตื้นๆ เพราะว่ากระบังลมมันมาขวางทางอยู่ การหายใจทางจมูกเนี่ยจะมีระบบประสาทที่เชื่อมโยงกับกระบังลมและเชื่อมโยงกับปอด มันจะเป็นว่าถ้าเราหายใจทางจมูก กระบังลมเนี่ยก็จะยกขึ้นโดยอัตโนมัติทำให้เราหายใจได้เข้าไปในทุกๆขั้วทุกๆกลีบของถุงลมในปอดเรา บางคนอาจจะเข้าใจว่าปอดเรากินพื้นที่แค่ในช่องอก แต่จริงๆแล้วปอดเนี่ยมันจะลงมาถึงซี่โครงซี่สุดท้ายนะ คือประมาณตรงนี้ แล้วก็แผ่ไปถึงข้างหลังด้วย เวลาเราหายใจเข้าทางจมูก กระบังลมจะเปิดทางทำให้ลมหายใจเข้าไปได้ถึงกลีบปอดด้านล่างสุด ซึ่งปกติแล้วไม่เคยถูกใช้งานเลย จะดีแค่ไหนถ้าปอดเราใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสรุปแล้วการหายใจที่ถูกต้องก็คือการหายใจด้วยจมูก หายใจลึกๆ ลิ้นแนบไปกับความโค้งของเพดานด้านบน แล้วก็หายใจเบาๆ ลึกๆ ช้าๆ ถ้าได้การหายใจประมาณ 7 ครั้งต่อนาทีเนี่ยถือว่าอยู่ในอุดมคติเลยค่ะ การปรับปรุงการหายใจเนี่ยคุณสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหน ไม่ต้องเสียค่าลงคอร์ส ไม่ต้องออกแรงเยอะๆให้เหงื่อตก และไม่ต้องรอเวลา คนที่มีประสิทธิภาพร่างกายดีอยู่แล้ว ก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพร่างกายคุณ แล้วก็เพิ่มการโฟกัส ความมุ่งมั่น แล้วก็ความนิ่งของใจได้มากขึ้น คนที่มีอาการไม่สบายตัวนอนไม่ค่อยหลับ หายใจทางปากจนคอแห้งไปหมด ก็จะอาการดีขึ้นได้ คนที่เป็นโรคหอบหืดภูมิแพ้ ใจสั่นความดัน ก็ดีขึ้นได้ รู้ตัวว่าเราหายใจยังไงก็เป็นการฝึกสติอย่างหนึ่ง การปรับปรุงการหายใจ คุณไม่ต้องเสียเงิน ไม่ต้องเปลี่ยนชิวิต สามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย